จังหวัดลำพูนค่ะไปดูเรื่องของ โอท็อป ที่จังหวัดน่านกันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดน่านเองก็เปิดการคัดสรรสุดยอด หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ไทย หรือว่า โอท็อป Product Champion ระดับจังหวัดค่ะ ที่ห้องแกรนด์บอลรูมโรงแรมเทวราชอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ปิดการคัดสรรสุดยอด หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ไทย ตามที่กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์แห่งชาติ ให้ดำเนินการคัดสรรจากการลงทะเบียนผู้ผลิต ผู้ประกอบการ โอท็อป เป็นประจำทุก สอง ปี เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผลิตภัณฑ์ โอท็อป มีโอกาสพัฒนาให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป จนสามารถใช้เป็นแหล่งสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ปัจจุบันจังหวัดน่านนะครับมียอดของการลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบห้า กลุ่ม สองพันห้าสิบสี่ ผลิตภัณฑ์ มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปนำผลิตภัณฑ์มาสมัครเข้ารับการคัดสรร แปดสิบเอ็ด กลุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ผลิตภัณฑ์ แยกตามประเภทผลิตภัณฑ์รวม ห้า ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทอาหาร ยี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่ม สิบสาม ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย หกสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึก สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ สมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร สิบ ผลิตภัณฑ์ โดยคณะทำงานก็จะได้มีการพิจารณาคัดเลือก เพื่อส่งเข้ารับการคัดสรรสุดยอด หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ไทย ในระดับประเทศต่อไปนั่นเองนะครับ
ค่ะ